นะครับ ใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไปเลยนะครับ พริกอินทรีย์มันต้องเผ็ดแบบนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องและเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมในช่อง Farming Thailand วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าดกจนแม่บ้านร้องขอชีวิตฟวนแล้วมือกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่าความดกของต้นนี้นะครับที่ปลูกในกระถางมันดกได้เบอร์ไหนนะครับตอนนี้ถ่ายกันแบบแดดร้อนๆเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ ผลเขา เนี่ยพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่เรียกว่า ลูกไม่ยาวมากนะครับแต่ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นเหมือน ทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดจะมีสายพันธุ์อื่นนะครับที่ยาวกว่านี้นะที่เห็นเนี่ยพี่น้องเห็นนะ บางคนมองว่าเอ้ยมันแก่หรือยังเป็นอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้ดู <laughs> อันนี้นะครับตุ้ยครับพี่น้องบ้านสองตุ้ยนะครับ ไม่แก่ผมลองชิมแล้วอร่อยมากฮะ ดู บริเวอร์ครับ ถ้าไม่อร่อยนะครับ ฟ้าผ่าเลย <laughs> อร่อย เพราะว่าพืชอินทรีย์เป็นยังไง กรอบ แล้วสมมุติว่าอยู่ดีๆมันเผ็ดไม่ถึงนะครับเราเดินมา เนี่ย เด็ดพริกนะครับไม่มีหนอนเจาะนะครับทำยังไงติดตามไว้เดี๋ยวจะพา ดูในคลิปต่อไปนะครับ ใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไปเลยนะครับ พริกอินทรีย์มันต้องเผ็ดแบบนี้ <laughs> ถ้าไม่เผ็ดนะครับอย่าว่าผมปลูกเลยพี่น้อง พี่น้องดู นี่คือต้นถั่วพู การสะสมอาหารนะครับกับใบเนี่ย ใบเขาจะเขียว นะครับแล้วก็ ใหญ่นะครับ มันไม่ใช่ว่าไม่ดกเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย เราเก็บเฉพาะไซส์ใหญ่ไปแบบนี้ นี่มันบ่แม่นน้อยๆพี่น้องพุ่นนะเขาเรียกว่าดกกากซากครับพี่น้องถ้าใครรู้คำว่าดกกากซากพิมพ์มาบอกหน่อยคนภาคกลางนะครับบางทีอาจจะ ไม่รู้นะครับไม่รู้พิมพ์บอกเลยครับคำว่าดกกากซากคืออะไร อันนี้คือเก็บแบบ เร็วๆนะฮะพี่น้องได้เห็น เนี่ยพี่น้อง ปลูกแค่กระจิตเดียวนะครับ ปลูกแค่กระจิตเดียว แล้วฝักที่ยังไม่โตแบบนี้นะเห็นไหม เราปล่อยไว้ก่อนวันหลังเราก็มีนะครับตัวนี้เก็บกินได้หลายเดือนเลยนะครับ พี่น้องครับทีนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับไปดูสูตรลับทำยังไงนะครับต้นไม้ถึงสวยถึงงามถึงดกนะครับมะละกอเห็นไหมครับเนี่ย ปลูกแป๊บเดียวนะครับต้นก็เริ่มจับผลแล้วนะครับเห็นไหมฮะส่วนต้นที่กินมาก่อนนะครับดก ซูมไปดูเมื่อกล้องนะซูมไปด้วยนะเก็บกินตั้งแต่ด้านล่างนะครับจนนี้นะสูงประมาณ2 เมตรแล้วนะครับความดกยังดกอยู่ต่อเนื่องครับพี่น้อง ทีนี้ต้นน้อยๆแบบนี้นะครับดูใบนะครับถ้าเราให้เป็นประจำความสะสมอาหารมันจะใหญ่นะครับแล้วมันจะดกพี่น้องครับ เห็นไหมครับดกไหมครับพี่น้องนี่เดี๋ยวก็จะดกให้เห็นนะครับหมานะครับเห็นไหม ตัวสูงกว่าหมานิดเดียวนะ <laughs> พี่น้องปะผมจะพาทุกคนไปดูสูตรลับนะครับว่าสูตรลับของเราคืออะไรแล้วใช้ยังไงครับ ตอนนี้ครับพี่น้องผมก็วิ่งมาถึงสูตรลับนะครับ สูตรเด็ดตัวนี้จะช่วยให้พืชนะครับดกใบหนานะฮะแล้วก็ทนโรคและแมลง นั่นก็คือนะครับ น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักชั้นดีนะครับ อายุการหมักนะครับ แต่ก่อนต้องหมักเป็นปีๆแต่ตอนนี้นะครับหมักแค่ 3 เดือนสามารถนะครับปลูกพืชที่ว่ายากอย่างเช่นเมลอนแตงโมนะครับจะบอกว่าปลูกพืชได้ทุกชนิด แต่อัตราส่วนในแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน วิธีการหมักนะครับจะหมัก นะครับโดยการใช้สูตร หมัก คือ 2 ขั้นตอนหลักๆ 1. หมักหัวเชื้อก่อน 2. ทำสูตรขยายนะครับแล้วก็นำมาผสมน้ำเพื่อจะใช้ ต้นทุนถูกนะครับถ้าใครไม่มีวัตถุดิบนะสามารถนะครับเสาะหาวัตถุดิบชั้นดีได้ที่ @finhead99 นะครับผมจะรอตอบนะครับกับทีมงานนะ ดียังไงนะครับมันจะบดละเอียดพี่น้องบดละเอียดทำให้ย่อยไวแต่ก่อนคุณต้องหมักเป็นปีกลิ่นก็จะน้อยเพราะอะไรแต่ก่อนหัวปลาหรือว่าตัวปลาเนี่ย ข้างนอกจุลินทรีย์มันจะค่อยๆกินจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันบดทำให้ละเอียดจุลินทรีย์สามารถกิน กบกลิ่นได้ดีที่สุดนะครับบอกเลยว่าดีที่สุดเลยนะฮะ แล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ @finhead99 นะตักขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บพี่น้องนี่น้ำใสๆตรงเหล่งตรงเหล่งแบบนี้ ถ้านำไปให้ทางดินไม่ต้องกรองแต่ถ้าคุณจะพ่นทางใบคุณต้องกรอง และถ้าคุณไม่เข้าใจวิธีการใช้คุณก็นะฮะสอบถามได้ที่ @finhead99 นะครับเราก็มีวิธีการที่เราทดลองมา3 ปี 4 ปีขึ้นมาเนี่ยคุณก็เอาไปทดลองใช้ตามได้เลย ก่อนที่จะไปถึงต้นถั่วพูของเราในวันนี้นะครับพระเอกของเราเราหยอดไปแค่นี้พี่น้องประมาณนี้นะครับแล้วก็คุเลคุเลนะครับเนี่ยให้ไประหว่างทางพี่น้อง โดนมะละกอมะละกอก็ดกนะครับต้นเนี่ยเล็กแต่ลูกทำไมดกนะครับเพราะว่าธาตุอาหารจาก ปลาทะเลนะครับและการหมักแบบถูกวิธีจะทำให้เขานะครับดก แต่ทำไมต้นถึงเล็กล่ะไม่สมบูรณ์ล่ะ ก่อนหน้านี้นะครับน้ำท่วมนะครับเนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับไม่ตายก็ดีแล้วแต่ว่า เนี่ย ถ้าธาตุอาหารถึงก็ทำให้เขาดกได้แบบนี้เนี่ยมีที่ไหนครับต้นเล็กนิดเดียวแต่ดก <laughs> สุดยอดไปดูกันต่อไปครับแล้วตามอัตราส่วนนะครับยังสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้พืชทุกชนิดแล้วสามารถเลี้ยงแหนแดงได้พี่น้องในกรณีที่เราไม่อยากให้นะครับปุ๋ยคอกเนี่ยเราก็สามารถนะ ปล่อยแหนแดงลงไปในบ่อที่เราต้องการนะครับใช้หมักปลาทะเลผสมแบบเมื่อสักครู่นะครับ สาดเลยครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับแหนแดงก็จะเขียวเต็ม วิธีการให้นะครับให้แค่นิดเดียวปุ๊บแค่นี้นะครับผสมกับน้ำ ทีนี้ต้นถั่วพูจากต้นเล็กๆแบบนี้นะครับสาดเข้าไป เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนะครับ ต้นถั่วพูนะครับ ใบก็จะเยอะแบบนี้และเขียวแบบนี้ มันจะสะสมธาตุอาหารนะครับทำให้ดอกออกเยอะนะครับ ติดฝักได้ดี ติดทุกดอก ติดทุกฝักนะครับ ต้องน้ำหมักปลาทะเล ซื้อได้ที่ไหนพี่น้อง พิมพ์บอกหน่อย @fishhead99 ครับ ไปเลย พริกที่ปลูกในกระถางนะครับ ก็สามารถดกได้ง่ายนะครับ ด้วยน้ำหมักปลาทะเล หมักเองใช้เองนะครับ ปุ๋ยชั้นดีราคาถูกนะครับ เห็นทุกวิธีการใช้งานใส่ไปเลยครับ อันละนิดอันละหน่อย เสริมธาตุอาหารให้พืชโตดีโตไวนะครับ พี่น้องนี่เห็นไหมปลูกในกระมังก็ได้นะครับ ติดผลอีกแล้ว ติดทุกอันเลยครับมะเขือเทศก็ผุนแล้วครับพี่น้อง เก็บกินเรื่อยๆครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นการติดดอกออกผลที่ดกนะครับ ผักกินใบนะครับ ก็สามารถให้ได้ ก็ไม่ได้ออกดอก แต่ออกใบนะครับ ใส่ไปแล้วครับ ดูครับใบชมพูครับ ใบใหญ่ใบเขียวครับ ไปเลยครับ โอ้โห ส่วนวิธีการให้ของทุเรียนนะครับ หยอดลงไปเหมือนกันนะครับ อีกก็ได้นะครับ ทีนี้ เราจะให้บริเวณรอบโคนต้นนะครับ แบบนี้เป็นประจำนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับ เร่งการแตกยอดได้ดีกว่าเดิมนะฮะเห็นไหมครับพี่น้อง เริ่มมีการแตกยอดให้เห็นทุกกิ่งทุกยอดนะครับ เนี่ยเริ่มแตกมาแล้ว ยอดก็ยังเดินดีเห็นไหมฮะ สวยๆเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเคล็ดลับวิธีการที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ พูดแล้วก็ไปนะฮะไปสั่งได้ที่ @fishhead99 ครับ
Okay.
@ฟิชเฮด99
โอ้ <laughs> ทั้งท้องมาไหม